จ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านจ้าพี่น้อง ยายนุ้ยออกมานะพี่น้องเอ้ยบ่ได้ออกมาสองมื้อ ออกมาเลาะคือเก่าล่ะพี่น้อง นาทงทั้งข้างเพิ่นก็สิ เกี่ยวแล้วล่ะ เอามาเบิ่งสร้างพี่น้องเอ้ย สร้างมาแต่ไสล่ะเนี่ย สร้างพิเศษติพี่น้องแล้วเบิ่งแม่นผู้ใดล่ะ ไปเบิ่งใกล้ๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ <laughs> สร้างแม่พี่น้องสร้างแม่ นั่นแหม่
ปวดหลัง
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้อง
<laughs>
ปวดหลังแล้วเฮ็ดจะเฮ็ดแล้ว
เออปวดหลังอยู่ห่างเฮ็ดเฮ็ดใหม่มันแล้วย่ามมาเองว่าทันทะ ปะโต้พี่น้องบ่ธรรมดาเด้น้องเตยนะ ฟังมา บ่ธรรมดาพี่น้อง บ่ธรรมดาอีหลี ปวดเอวอยู่ว่าซั่นเดี๋ยวเบิ่งมาเบิ่งฝีมือเพิ่น
บ่บอกแล้วปวด
โอ้เพิ่นใส่แนวหัดหลังอยู่เด้อพี่น้อง โอ้เพิ่นแอมอันเนี่ย เอาเข้าท่าอยู่ตัวล่ะ พี่น้องเข้าท่าอยู่เข้าท่าอยู่เออแอมเป็นอยู่อ่ะเนาะ เอาเอาเอาเฮ็ดไปอีละ
เลยมาซอยได้ค่ะเดี๋ยวอ่อน
เต้
เสียนตำมือแม่เขานะ
เออ
ต้องไป
บ่ใส่ถุงมืออ่ะ
เออ
เออ โอ้ก็สิเป็นรูปเป็นร่างอยู่พี่น้องทันอยู่ดอกคิดว่าเนาะ อืม นี่อย่างนั้นหอยปวกตินะ นี่ล่ะ หอยปวกติ แม่งปวกสิกินไหมเหรอพี่น้อง
บ่ไอ้นั่นที่มันเป็นหมอก
อ๋อ
ถ้ามันเป็นหมอกมันกินเลยละไม่
โอ้ พี่น้องเอาน้องเตยพี่น้องระเบิ่ง สร้างแม่พี่น้องสร้างแม่ว่าแม่นสร้างผู้ ว่าแม่นสร้างผู้เด้อพี่น้องสร้างแม่โอ้ ผู้ใดตีโค้งไว้ให้
นี่
โอ้ตาลีดมาตีโค้งไว้ให้ ตาลีดมาตีโค้งมื้อวานนี่ถามอยู่ บอกไปนะเตียตาอันตาหั่นดอกอ้วนบ่เฮ็ดหยังบ่ทันได้แล้วอยู่แม่ซั่น อ๋อพี่น้อง แอมไปเนาะ เออเฮ็ดไปค่อยเฮ็ดไป ค่อยเฮ็ดไปเดี๋ยวก็แล้วดอกเนาะพี่น้องเอ้ยยายหนุ่ยขึ้นมาเบิ่งกัน แล้วเว้ยพี่น้องเอ้ย จับค้อน ก็สมคือสร้างอยู่เด้เนาะ
ขี้ไส้พี่น้องอย่าเครื่องเด้อ
ขี้ไส้พี่น้องขี้ไส้
ธนาไส้คุณคุณ
ขี้ไส้
คุณธนาไส้ที่บ้านที่นี้เขาเข้ามาอย่าอย่าเพิ่งมาถ่ายเด้
เออ ใส่สว่านเนาะพี่น้อง สว่านเจาะน้ำ ก็สมคืออยู่เด้อล่ะเนาะพี่น้อง เออเอานั่นบ่ อืม เป็นแล้วเว้ย เฮงได้ได้ใจรักเนาะใจรักร้านกาแฟพี่น้องย่านบ่ได้ขาย
มากเลย ราคาก็คือยัง
<laughs> ย่านบ่ได้ขายพี่น้องเลยเฮ็ดเอาเองเลยบ่ทันนั่นอันนั้น คันว่าลุงเพิ่น
ขายได้บ่ได้ว่าเป็นอย่างนี้มันจะได้เฮ็ด
<laughs> ลุงเพิ่นก็ยากหลายอย่างเนาะซั่วเพิ่นสิได้ออกมาแต่ละมื้อ มีแต่สร้างจำเป็นล่ะพี่น้องเอ้าผู้ใดจับบันไดได้ก็เฮ็ดไป โอ้ยก็พุ่นละเว้ย ฟังเสียงค้อนปานสร้างไงเนาะพี่น้อง <laughs>
พ่อข่อยเป็นสร้างเนาะ พ่อเป็นสร้างเนาะ
พ่อยายหนุ่ยพ่อยายเตยไปซะเอาทั้งเทิงคือบ่มุ้งหลบเลยนะ
อัน ขึ้นบ่ได้ค่ะถ้าขึ้นได้ขึ้นแล้ว
โอ
ถ้าเตย้ขึ้นได้เตยขึ้นแล้ว
เดี๋ยวรอให้ ผู้เพิ่นขึ้นได้มาขึ้น ขึ้นตีลบให้ ลบหลังคา อืม เฮ็ดไปนะพี่น้องนั่นน่ะ
เดี๋ยวก็จะ
เอ
ค่ะ
อเฮ็ดไปเรื่อยๆมื้อละแผ่นสองแผ่นสร้างหอมเนาะ
เรียนค่ะ
เออส่วนสิฮอดยามเกี่ยวข้าวก็สิแล้วอยู่ดอก แอ้มข้างเดียวนี่มันบ่ล่ะ
แม่นแอมคนเดียวกัน
แล้วข้างๆทั้งที่ที่เด้
แอมอันใส่กระจกสำเร็จแอม
โอ้ใส่กระจกสำเร็จแอ้มพะนะพี่น้องก็สิบ่นอนเฝ้าร้านกาแฟอยู่นี่หรือมากหลายอะ
มากอีหลี
<laughs> แอ้มแล้วเราก็สิมันนอนเข้าเฝ้าร้านกาแฟอยู่พี่ล่ะคิดว่านี่ อืม เป็นตาอยู่ตาอยู่เด้อล่ะพี่น้อง ขึ้นมาลมเย็นช่วยช่วยอยู่ เป็นกำลังใจให้น้องเตยเด้อพี่น้องเด้อ สิแอมฮอดใส่บ่ปิดจมูก เลยฮอดใส่พุ่นละท้องมาสำบายกว่านี้บ่มีแล้วพี่น้องนะ นะ สำบายกว่านี้บ่มีแล้ว <laughs> นาทางข้างเพิ่นดีเกี่ยวแล้วเด้อจ้า มันมันแก่แล้วเพิ่นสิเอารถเกี่ยวเด้อพี่น้องนาตรงนี้ นาตรงนี้เพิ่นสิเอารถเกี่ยวเพิ่นเอาเนอออกจากคันแทนาแล้วพี่น้อง เพิ่นเนอเขาออกไว้แล้ว อ่ะ เอากะ บ่ละบ่ทันได้เกี่ยวง่ายดอก รอสิ้นเดือนพุ่นละคิดว่า
คงแล้วเดียว
อืม รอสิ้นเดือนพุ่นละ ระหว่างนี้ก็ สิบ่หลังลอยกระทงพุ่นเด้อเนาะเฮาก็ได้
ตัวเก่า
เออขวบเก่าพุ่นละหลังลอยกระทง อืมแม่นเปี้ย
เปี้ย
อืมมาทานนะพี่น้อง
โอ้ย
บ่ธรรมดาเด้
ก็ว่าปวดหลังนะขึ้นหลังคาแล้วว่ะเบ้
เบ้ย
ย
แล้วถามหลังคาไปรับน้ำหนักได้เท่าใด
หลังคาแล้วมันหนักจะได้บ่ ร้อยอ่ะ
ระวังสายไฟ ตัวพี่น้อง สร้างแม่เป็นได สร้างแม่ก็เฮ็ดได้กันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ได้ค่ะ
ลุงเราการลุงเราก็เวียกหลายๆอยู่บ้านเซิ้นเราสิแล้วเวียกน่ะแม่พี่น้อง หวานก็ถามเราอยู่อันนั้น เราแพ้ไหมวะเตย เราแพ้ไหม เราเป็นตุ่มขึ้นเต็มอยู่
แสดงว่ามีไหมอันนั้น
นี่นี่เราแพ้ไหมซุมนี่ล่ะคิดว่า ไม้อิหยังอัน
เออ ไม่ไม่น้ำเจียง
ไม้พยุง
ฮะ
ไม้พยุง
เอาแล้วแพ้อะไรไปยุ่งเตี๋ย
แม่นเราแพ้ไม้พยุง
ที่ได้เดี๋ยว
แต่ ตาหลีเราแพ้ไม้พยุง เราจับเบิ่งแล้วเราว่า คือแท้คือแท้ซั่นเราว่า ว่าอยู่ซั่นบัดนี้ตุ่มขึ้นเต็ม กินฮอดเพียแล้วอ่ะกินฮอดมุกค้างนำเพีย <laughs> มือเราตุ่มแดงจึ่งครึ่งเลย
น้ำพ่อ
เออ
น้ำก็ ขอยืมดันสุดไม่เขา ถูกต้องเลย
นะพี่น้อง สร้างแม่เนาะ เฮ็ดผู้เดียว แอม ไปเรื่อยๆเอาล่ะ พุ่นละพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากให้เด้อจ้าฝากช่องน้อยๆยายนุ้ยหัวล้านนำแน่ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์เด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกคอมเมนต์จ้า ขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า